เปิดจำนวนเงินท่านสันติพ่อต๊อดให้พี่บิณฑ์ในทุกๆเดือนค่ะ ต้องบอกเลยว่าเกิดกระแสดราม่าหนักมากหลังจากโดนทัวร์ลงสำหรับฮีโร่คนไทยอย่างบิณฑ์บรรลือฤทธิ์กับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ที่มีการพูดถึงประเด็นที่จับจ้วงพระมหากษัตริย์พร้อมกับย้ำว่าเยาวชนไม่แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี หลังจากนั้นก็ได้มีการออกมาไลฟ์เพื่อเป็นการประกาศลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูเพราะว่ากลัวว่าทางมูลนิธิจะไม่สบายใจและในวันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมาเปิดค่ะสำหรับโพสต์ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า โดยได้มีการโพสต์ว่าท่านครับทำไมท่านถึงดีกับผมเหลือเกินครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ท่านผู้ชายคนนี้ทำให้ผมน้ำตาไหลแต่เช้าท่านสันติภิรมย์ภักดีท่านนั้นให้เลขาส่วนตัวโทรมาหาผมถามในเรื่องของการมอบเงินให้พี่น้องชาวอีสานเป็นอย่างไรบ้างเหนื่อยไหมต้องการอะไรเพิ่มไหมท่านสันตินั้นเป็นห่วงพักผ่อนบ้างนะท่านบอกว่าเห็นในข่าวรู้สึกพร้อมไปอย่าหักโหมเราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงจะได้ดูแลคนอื่นได้และงานส่วนตัวล่ะช่วงนี้คงไม่ได้ทำเลยใช่ไหมท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงนะดูแลพี่น้องชาวอีสานที่ถูกน้ำท่วมให้ดีที่สุดอย่าให้ตกหล่นแม้แต่ครอบครัวเดียวปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไขไปไม่ต้องห่วงเรื่องเงินท่านจะเพิ่มให้เดือนละ หนึ่งแสน บาทจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องงานที่กทมแต่ท่านให้ส่วนตัวนะทุกคนที่บริษัทบุญรอดเป็นกำลังใจให้ทำให้ดีที่สุดสมกับที่เขานั้นไว้ใจเรานี่คือคำพูดของท่านที่ให้เลขาโทรมาให้กำลังใจผมแต่ที่ผมนั้นรู้สึกซาบซึ้งก็คือจากเดือนละ ห้าหมื่น บาทให้ผมมาสองปีแล้วคราวนี้มอบให้อีก ห้าหมื่น บาทเป็นเดือนละ หนึ่งแสน ตลอดไปจนกว่าชีวิตผมจะหมดลมหายใจผมขอกราบหัวใจท่านด้วยใจที่บริสุทธิ์ท่านดีกับผมเหลือเกินครับไม่ใช่แค่กับผมนะท่านได้มอบความช่วยเหลือให้กับหน่วยงานอื่นๆอีกด้วยท่านยังเป็นผู้ให้ที่อยู่เบื้องหลังมาตลอดอย่าโกรธผมนะครับที่ต้องมาบอกเพื่อนๆของผมผมดีใจครับอยากบอกให้ทุกคนทราบครับท่านบอกว่าไม่ต้องบอกใครอยากให้ผมมีกำลังใจทำงานรักและเคารพท่านที่สุดขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับกราบขอบคุณครับท่านแต่เรียกได้ว่าคนดีเราก็ต้องส่งเสริมแต่เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปสำหรับดราม่านั้นคงต้องรอติดตามกันยาวๆค่ะ